กัลยาณมิตรนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังในช่องของแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราจะมาแรนดอมพลังงานกันนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ รับเอาเฉพาะส่วนที่เป็นประโยชน์นะคะ แม่หมอเชื่อนะคะว่ามีข้อความนะคะหรือมีบางอย่างนะคะที่เกิดประโยชน์คุณนะคะ เป็นสัญญาณที่คุณจะต้องรู้นะคะ คุณจึงถูกดึงดูดเข้ามาให้มารับชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณในวันนี้กันเลยนะคะ The Tower นะคะ <coughs> ไพ่ตึกถล่ม The Fool ค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ สี่เหรียญนะคะ อมองว่าการเงินนะคะของคุณนะคะ The Tower นะคะจะมีเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนนะคะ จะมีเหตุบังเอิญนะคะ หรือเหตุที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เกี่ยวกับ การเงินของคุณนะคะ คุณจะเป็น The Fool นะคะ คุณจะมีอิสระในการเงินมากขึ้นนะคะ มีอิสระในการใช้เงินนะคะ คุณจะได้ลาภก้อนใหญ่นะคะได้โดยบังเอิญนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันและคุณก็สามารถที่จะเก็บมันได้ด้วยนะ คุณจะเก็บเงินอยู่มากยิ่งขึ้นนะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินแบบไม่ได้คิดที่จะเก็บนะคะ ก็มีแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ The Fool นะคะ ใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดที่จะประหยัดมัธยัสถ์อะไรนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ คุณมีลาภก้อนใหญ่เข้ามานะคะกำลังมีเงิน หรือมีโชคอันใหญ่หลวงเข้ามาเป็นโชคก้อนใหญ่นะคะ โดยที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะคะ และก็มาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ คุณจะเก็บเงินได้นะคะ คุณจะมีเงินเก็บนะ สิ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณมีเงินออมนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีแล้วก็ใช้ไป มีเข้าแล้วมีออกนะคะ แต่ตอนนี้เงินก้อนนี้คุณสามารถที่จะเก็บมันได้นะคะ เป็นสินทรัพย์ของคุณเลยนะคะ คุณจะมีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะเป็นเสือนอนกินนะคะ ไพ่ใบนี้สี่ดาบ เป็นเสือนอนกินนะคะ คุณจะทำงานที่อาอาจจะเป็นเขาเรียก Passive Income ใช่ไหมคะ คุณอาจจะได้เงินมาตลอดนะคะ ในขณะที่คุณนอนอยู่เงินก็ยังไหลมาหาคุณตลอดนะคะ อาจจะเป็นงานออนไลน์ก็ได้นะคะ งานที่คุณลงทุนนะคะ Two of Cups นะคะ Two of Cups แล้วก็ Judgment นะคะ Judgment The Star ค่ะ งานนี้มาพร้อมกับชื่อเสียงด้วยนะคะ คุณจะมีเครือข่ายเยอะนะคะ เครือข่ายอยู่รอบๆตัวคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ คุณจะมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณนะคะ มีคนเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ผู้คนรายล้อมนะคะ เข้ามารุมเร้าคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะ คุณได้รับการตัดสินนะคะ ได้คุณเป็นผู้ที่เหมือนเดอะสตาร์นะ คอยเป่าแตรนะคะ คอย คุณอาจจะเป็นนักร้องก็ได้นะคะ คอยอานำเสียงเพลงของคุณนะคะ มาช่วยให้ผู้คนมีความสุขนะคะ ผู้คนจะรักคุณนะคะ เพราะว่าคุณคือผู้นำความสุขมาให้พวกเขานะคะ คุณเหมือนดวงดาวนะคะ เป็นเดอะสตาร์นะคะ ในใจของผู้คนนะคะ เก้าดาบนะคะ ผู้คนที่เขามีปัญหานะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ เก้าดาบนะคะ คนที่เขาเครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ แต่คุณอ่ะจะมีพลังงานของการปกป้องนะคะ คุณจะมีการพลังงานของการปกป้อง การคุ้มครองนะคะ ที่เข้มแข็งนะคะ The Death นะคะ สิ่งใดสิ่งใดนะคะ ที่เข้ามาไม่ดีเนี่ย คุณสามารถที่จะจัดการได้เลยนะคะ พลังงานของการปกป้องนะคะ แล้วก็มี The Death ขึ้นมาด้วยนะคะ พลังงานค่อนข้างแรงนะคะ ตั้งแต่ The Tower แล้วนะคะ สิ่งไม่ดีสิ่งใดก็ตามที่เข้ามาหาคุณนะคะ คุณสามารถที่จะจัดการมันได้ และคุณก็สามารถที่จะจัดการพลังงานลบให้กับบุคคลรอบข้างคุณด้วยนะคะ The Star นะคะ เขามีรอบข้างเขาเนี่ยมีบุคคลรอบข้างของคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ Judgment นะคะ คุณสามารถที่จะจัดการพลังลบนะคะ หรือแก้ไขปัญหาได้อย่างเฉียบพลันนะคะ ได้อย่างถูกจุดด้วยนะคะ คุณมีพลังงานของการปกป้องนะคะ การดูแล การเยียวยาด้วยนะคะ คุณอาจจะเคยเป็นหมอก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหมอผ่าตัดด้วยนะคะ หมอที่เกี่ยวกับความตายนะคะ เกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่นนะคะ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่นก็ได้นะคะ The Moon นะคะ คุณมีเซนส์นะคะ มีเซนส์ มีจิตสัมผัสที่ดีนะคะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงนะคะ สิ่งเลวร้ายที่ไม่ดีนะคะ ที่มาในตอนกลางคืนนะคะ The Moon นี่ก็คือตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็มาหาคุณนะคะ ในขณะที่คุณนอนหลับ และ เห็นไหมคะ คุณมี The Death แล้วก็มี Seven นะคะ of Wands นะคะ คุณสามารถจัดการพลังงานลบได้ พลังงานชั่วร้าย ที่เข้ามาหาคุณนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยคุณจัดการได้ด้วยนะคะ และคุณก็จัดการพลังงานนี้กับผู้อื่นด้วยนะคะ คุณมีพลังงานเหมือน สายปกป้องสายป้องกันนะคะ เกี่ยวกับพลังงานไม่ดีนะคะ ให้กับผู้คนนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ King of Pentacles คุณจะมีความมั่นคงนะคะ และคุณก็ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ การงานที่มี passion นะคะคุณจะได้เริ่มงานใหม่นะคะ ไม่ใช่งานที่คุณ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีการ ทำงานเพิ่มนะคะ The Fool นะคะ The Fool กับ Tower นะคะ คุณอาจอยากจะคิดที่จะออกจากงานก็ได้นะคะ มันมีการเดินทางขึ้นมา ถ้าเกิดคุณคิดอยากจะออกจากงานเนี่ย คุณก็จะได้ออกนะคะ และคุณจะได้เริ่มงานใหม่ คุณเห็นว่างานงานนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับความสามารถของคุณนะคะ งานเดิมนะคะ งานเดิมไม่ได้เหมาะสมกับความสามารถของคุณนะคะ เพราะคุณมีงานที่ เหมาะสมกับคุณนะคะ งานที่เป็น passion และแรงบันดาลใจนะคะ ที่คุณอยากจะทำนะคะ คุณเป็นคนที่รักอิสระนะคะ คุณชอบไปทำงานในทุกๆที่นะคะ เวลาที่คุณไปผจญภัยอ่ะ คุณก็จะ สามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ แล้วเงินเนี่ยก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ไม่ได้ทำงานที่อยู่กับที่นะคะ คุณชอบงานในลักษณะที่มีความอิสระแต่มั่นคงนะคะ และระหว่างที่คุณเดินทางนะคะ ไปในสถานที่ต่างๆนะคะ หรือไปทำงาน คุณน่าจะเป็นคนที่เดินทางตลอดนะคะ ในระหว่างการเดินทางของคุณนะ คุณก็จะเจอพลังงานลบนะคะ พลังงานลบนะคะ The Moon เก้าดาบนะคะ พลัง The Death นะคะ คุณจะเจอพลังงานลบพวกนี้เข้ามาท้าทายคุณอยู่ตลอดนะคะ แต่คุณก็เป็นเจ็ดไม้นะคะ ที่สามารถปกป้องนะคะ พลังงานของตัวเองได้นะคะ พลังงานของผู้อื่นหรือสิ่ง ไม่ดีต่างๆที่เข้ามาเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ทำให้พลังงานของคุณเนี่ยลดถอยลงไปได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานที่มั่นคงนะคะ คุณเป็นคนที่ปรับ balance เก่งนะคะ คุณมีพลังงานที่มั่นคงไม่ว่าใครจะเข้ามาเนี่ยก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ กว่าที่คุณจะมาเป็น King of Pentacles นะคะ คุณผ่านปัญหาและอุปสรรคมาเยอะนะคะ คุณผ่านเรื่องราวมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในทางโลกนะคะ หรือในทางของ โลกเบื้องล่างนะคะ เกี่ยวกับดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งมวลก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำอะไรคุณได้นะคะ คุณก็มีไม้เท้ากายสิทธิ์อยู่กับมือนะคะ The Lover นะคะ The Lover แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณนะ <coughs> ยัง ไม่ได้มีคู่นะคะ คุณยังรักอิสระอยู่ แม่หมอมองว่า The Fool คุณเป็นคนรักอิสระ แต่คุณจะเจอใครคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มาเป็นความสุขให้กับคุณนะคะ มา <coughs> เป็น พลังใจนะคะ มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณนะคะ เขาจะเข้ามา หาคุณนะคะ เร็วๆนี้ด้วยนะคะ หากคุณยังไม่มีความรักและคุณปรารถนา คุณก็จะได้นะคะ คุณจะได้มิตรภาพที่ดี จะได้ความสุขนะคะ จากผู้คนรอบข้างนะคะ เมื่อกี้ก็มี Two of Cups ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ จากการเดินทางของคุณนั่นแหละ จากการทำงานของคุณนะคะ Queen of Pentacles นะคะ ขึ้นมากับ King of Pentacles อีกแล้วนะคะ เป็นพลังงานคู่กันนะคะ เป็นพลังงานของ คู่บุญคู่บารมีด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณ ประสงค์นะคะ ที่จะ มีคู่ครองคุณก็จะได้เนื้อคู่ที่ สมบูรณ์พร้อมนะคะ ที่เป็นคู่อุปถัมภ์นะคะ เขาจะเข้ามา support คุณในเรื่องของการเงินนะคะ รวมถึงเข้ามาดูแลคุณด้วยนะคะ เขามีพลังงานของความเป็นพ่อนะคะ ชอบที่จะปกป้องและดูแลผู้อื่น ส่วนตัวคุณก็ เป็น พลังงานของแม่นะคะ ที่ชอบปกป้องและดูแลผู้คนเหมือนกันนะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ยอาจจะได้มาทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ มาทำงาน เป็นที่ปรึกษานะคะ ให้กับผู้คนอื่นๆนะคะ เพราะว่าคุณมีลักษณะของการที่ชอบดูแลผู้อื่นนะคะ ชอบที่จะ ให้คำปรึกษานะคะ ผู้คนรอบตัวคุณมักจะเข้าหาคุณ เพราะเขาต้องการ พลังงานที่ดีจากคุณนะคะ และต้องการคำแนะนำที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยได้ไปต่อด้วยนะคะ คุณอาจจะเจอหุ้นส่วนนะคะ หุ้นส่วนที่ดีถ้าเกิดคุณยังรักอิสระอยู่นะคะ ยังเป็น The Fool นะคะ ยังไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้อยากที่จะลงเอยกับใครเนี่ย คุณก็สามารถที่จะ วางคนนี้เอาไว้ในฐานของ partner ก็ได้นะคะ หุ้นส่วนทางธุรกิจหรือ หุ้นส่วนในการทำงานก็ได้นะคะ ช่วยกัน support เป็นทีมของคุณนะคะ งานงานนี้คุณอาจจะต้องทำเป็นคู่นะคะ อาจจะไม่ได้ทำงานเดี่ยวนะคะ Justice นะคะ คุณจะต้อง balance นะคะ และคุณเองเนี่ย คุณก็มีพลังงานของ ความเป็นพ่อและความเป็นแม่ด้วยนะคะ ซึ่ง Justice ออกมาบอกว่าคุณจะต้อง balance นะคะ สองพลังงานนี้นะคะ ความเข้มแข็งและความอ่อนโยนของคุณนะคะ ให้ได้ด้วยนะคะ อย่าแข็งแกร่งจนมากเกินไปและอย่าอ่อนแอจนมากเกินไปนะคะ ปรับ balance ปรับสมดุลของคุณให้ได้นะคะ และ เป็นกลางนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ไม่เอ็นเอียงนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานสิ่งใดเนี่ย ก็ขอให้คำนึงถึงความถูกต้องเป็นหลักนะคะ ความถูกต้องเป็นหลักนะคะ เพราะว่า <coughs> The Magician นะคะ The Magician คือความเป็นกลางเหมือนกันนะคะ ก็คือการเป็นสื่อกลางนะคะ สื่อกลางระหว่างเบื้องบนกับสื่อกลางระหว่างเบื้องล่างและจัสติกก็เป็นกลางเหมือนกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาอาจจะเป็นคนที่รับสัญญานะคะ จากเบื้องบนนะคะ แล้วส่งต่อให้กับเบื้องล่างหรือส่งต่อให้กับโลกมนุษย์ของเรานะคะ คุณเป็นคนที่สื่อสารนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีนะคะ มีเซนส์มีจิตสัมผัส สามารถที่จะรับรู้พลังงานได้เร็วนะคะ และคุณก็ส่งออกนะคะ ให้กับบุคคลรอบตัวของคุณนะคะ คุณอาจจะเกิดมาเพื่อที่จะทำงานนี้นะ งานนี้เป็นงานที่คุณจะได้เริ่มต้นทำนะคะ และเริ่มต้นได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ งานนี้คุณรักมันมากๆนะคะ มันเหมาะสมกับตัวของคุณ เพราะคุณเองคุณก็เป็นคนที่ยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่ไม่เอ็นเอียงนะคะ ไม่ตัดสินใครด้วยนะคะ ไม่ว่าใครจะทำผิดหรือทำถูก คุณจะปล่อยวางนะคะ และคุณจะอยู่ตรงกลาง เป็นผู้รับฟังที่ดีนะคะ รับฟังปัญหาของแต่ละบุคคลนะคะ และหาทางออกให้กับเขานะคะ จะไม่ตัดสินใครนะคะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ งานของคุณกำลังออกดอกออกผลนะคะ สิ่งที่คุณลงมือทำไปอ่ะกำลังจะออกดอกออกผลด้วยนะคะ เพราะว่าคุณได้เริ่ม คนบางคนนะอาจจะกำลังเริ่ม แต่บางคนเนี่ยอาจจะกำลังทำไปแล้วนะคะ และคุณกำลังรอผลลัพธ์ของมันอยู่ และผลลัพธ์ของมันก็คือ Ten of Cups ด้วยนะคะ คือความสุข คือความสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอเกี่ยวกับเรื่องคู่นะคะ คุณก็จะมีความสุขในครอบครัวนะคะ หรือคุณรองานนะคะ คุณออกจากงานเพื่อที่จะทำงานบางอย่างเนี่ย งานของคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีแต่เงินนะคะ เงินเงินเงินนะคะ แล้วก็ความสุขนะคะ คุณจะทำมันได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การเงินก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณรออยู่คุณก็จะสำเร็จนะคะ ความรักของคุณนะคะ ก็จะสำเร็จนะคะ สุขภาพของคุณก็ดีด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ได้มีไพ่เสียเลยนะคะ ในนี้นะคะ ไม่มีไพ่เสียนะคะ ไพ่พลังงานลบขึ้นมา แต่คุณสามารถที่จะจัดการมันได้นะคะ คุณเข้มแข็งนะคะ คุณแข็งแกร่งนะคะ ปกป้องตัวเองและปกป้องผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ห้าไม้ห้าไม้ ผู้คนนะคะจะห้อมล้อมคุณ ผู้คนจะนำปัญหามาให้คุณแก้ไขนะคะ คุณสามารถที่จะจัดการได้เห็นไหมคะ King of Swords นะคะ คุณมีสติปัญญาเฉียบแหลมนะคะ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นผู้นำด้วยนะคะ บุคลิกของคุณน่าเกรงขามนะคะ มีอำนาจ มีบารมีนะคะ คุณเป็นคนที่รักรักพวกรักพ้องด้วยนะคะ เพราะว่าดาบของคิงเนี่ยจะเอียงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรักพวกรักพ้อง แต่ก็ขอให้คุณอยู่ในความยุติธรรมนะคะ ถึงแม้ว่าลูกน้องคุณทำผิดเนี่ย เพราะว่าจัสติกออกมานะคะ จัสติกออกมาบอกว่าคุณจะต้องคำนึงถึงความถูกต้องมากกว่าความถูกใจนะคะ จัสติกความเป็นกลาง ส่วน King of Swords เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาพรรคเอาพวกตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องระวังตรงนี้นะคะ อย่าเข้าข้างนะคะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณเนี่ย ถ้าเขาทำไม่ดีนะคะ คุณก็ต้องตัดสินไปตามนั้นนะคะ ไปตามเนื้อผ้านะคะ เพราะว่าคุณเป็นพลังงานของจัสติกนะคะ เป็นคนละเอียดถี่ถ้วนนะคะ แล้วก็พิจารณาหลายๆอย่างนะคะ ตามทำนองของธรรมนะคะ ตามความถูกต้องนะคะ ก็พลังงานวันนี้ค่อนข้างดีนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพนะคะ ที่บางครั้งเนี่ย การที่คุณอาจจะอยากที่จะออกจากงานนะคะ หรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานแบบกระทันหันนะคะ ไม่ว่าสาเหตุใดก็ตามนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณน่ะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณได้ออกจากงานก็อาจจะเป็นเพราะที่ทำงานเก่ามันไม่ใช่ที่ของคุณนะคะ คุณอาจจะอยู่ไม่ถูกที่ถูกเวลาก็ได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ คุณอย่าได้กลัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงคือการเริ่มต้นทำให้เราเติบโตในทุกๆครั้งนะคะ ยิ่งเราเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยิ่งเราโดนเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะคะ ปัญหามากเข้ามามากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เราก็ยิ่งเติบโตนะคะ การเปลี่ยนแปลงคือการเติบโตนะคะ สำหรับแม่หมอนะคะ ขอให้คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าคุณจะถูกให้ออกจากงานหรือคุณจะออกจากงานเองก็ได้นะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นนำไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ ขอให้คุณเดินทางในเส้นทางชีวิตของคุณนะคะ ในเส้นทางที่คุณเป็นคนเลือกเองนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่นำให้คุณก็ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยคือมาจากเบื้องบนนะคะ มามือที่มองไม่เห็นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านมอบภารกิจมอบงานให้กับคุณนะคะ รวมถึงมอบเงินอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันด้วยนะคะ เพราะว่า The Tower นะคะ เป็นภารกิจด่วนนะคะ เป็นเรื่องสำคัญด้วยนะคะ ที่คุณจะต้องมารับผิดชอบนะคะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วยนะคะ งานงานนี้ ก็คือดวงชะตาของคุณนะคะ ขอให้คุณเดินทางได้อย่างมีความสุขนะคะ การผจญภัยนะคะของ The Fool นะคะ ขอให้คุณผจญภัยอย่างมีความสุขนะคะ ไม่ว่าปัญหาใดนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นหรือพลังงานลบต่างๆใดๆก็ตามที่เข้ามา คุณสามารถจัดการได้นะคะ เพราะว่าคุณคือผู้ที่ผ่านเรื่องราวมาเยอะนะคะ King of Swords นะคะ แล้วก็เจ็ดไม้นะคะ คุณผ่านเรื่องราวมาเยอะ คุณเข้มแข็ง คุณมีพลังงานของผู้ปกป้องนะคะ ตัวคุณเองรวมถึงปกป้องผู้อื่นที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ ลูกน้องบริวารของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่รักลูกน้องและบริวารของคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วกันนะคะ ในช่องทางนะคะ ในเส้นทางที่คุณถูกกำหนดมาแล้วนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ